สบายดีทุกคนอุ้ยบ่ได้มามื้อหนึ่งพี่น้อง เบิดมื้อเนาะมื้อนี้ซ้ำว่าเนาะเมื่อคืนนี่มาอยู่ เพิ่นพากันเผาเนาะทางนี้กะ เผาเสื้อผ้าเผาที่นอนนำพี่อ้าย นำพ่อบ่าวดาวนะพี่น้อง พาเอื้อยออกมาหายายจ่อยพา แม่น้องอายมาหายายจ่อย <coughs> โอ้สุเพิ่นเผากันอยู่หลุมบ่ได้พี่น้องพูน
เดี๋ยวก็พันเห็นเพิ่น
แถวแถวเที่ยงนาเก่าแม่น้องเนย
เป็นอย่างอื่นละพันเห็นเพิ่นแต่ละ
<coughs> โอ้ยซ้ำมาเงียบแท้เด้
เขาบอกเคยเห็นจักเทื่อ
เงียบแล้วบาดนี้พี่น้องเหลือแต่สองสามเอื้อน้องงามแงมงามแงมมาเอิ้นให้สิเงียบแล้ววันศิลพี่น้องเอ้ย
ยิงไม่ไพ่น่ะ
พู้นแหละสิมา กดไลค์อีกทีก็แล้วงานบ่าวบอย
เขาหูว่าไพ่มันสิหูอ่ะ เขาเสียบบ่
อ้าย
ฮะ เขาเสียบแบบใดวะ
เบิ่งว่า ผ่าน
สบายดีสบายดี
ผ่านแม่น้องอายมาหาอันยายจ่อยก่อนวะ อืมยายจ๋า อาจา
เออเพิ่นยิ้มเพิ่นยิ้ม
อาจาไผมาหานะพาลูกสาวกลางมาหานี่นะ นี่ลูกสาวกลางนี่อ่ะเกย ยิ้มมานะ
เออ อยู่กันเท่านี้มันขึ้นมีคนมาอยู่บ่
มือแรกนะยันบ่มีเด้อ
บ่
<coughs> บ่มีก็บ่เป็นหยังดอก
แล้วก็ยาหลังมานอนนำ
ยายาบ่มาบ่ยาอันคิด
ดำนะ
บ่ยาเมียบ่คิด
เนี่ยบอกโอ
จักละเด้อ้ ยันมาอยู่ดอกบ่ไปไสดอก
จำเขาได้บ่ล่ะเพิ่นค่ะ
อืม
คอยจะคุ้นหนาอยู่แต่คอยจำชื่อ
<laughs>
มาเบิดลูก
ลูกนะมาแต่อีนอนใหญ่นะไปฝึกงาน
มาแต่อีน้อยอี ใหญ่ไปฝึกงาน
ก็มากับผัวกับลูกนั่นแหละ
อันปีเมื่อน่ะเห็นหน้าอยู่เฮ้ย
ฮะ
ปีเมื่อน่ะตัวดำหน้าอยู่
ดำเหลว
ได้สิ
ได้
อืม
ได้เฮ้ย
ว่าเขาได้ปีละเศร้าสามสิบไหลกว่าๆสองไหล
อืม
ปีนี้เขาก็ขายได้สี่หมื่นกว่าแล้วปีนี้ก็
ปาดโถ
ขอบคุณขอบคุณนางเอ้ย
ใครใส่หนี
เออแต่ขายเข่าน่ะได้อยู่ทุกปีได้ปีละสี่หมื่นกว่าๆนั่น
โอ้ย
ใช่อย่างนี้บ่
ใช่หนีส่งลูกเฮียน
แล้วใช้
ดาวน์โหลดให้ลูก
อันนั้นฮอดใช่
ทั้งงวดรถทั้งงวดแขวมันใช้มันไปโรงเรียนอีก
ท่านบ่ดัดพยันเจิงคือแม่
เออ มันเห็ดแขว
ก็เลยดัดลงเป็นผู้สาว
บ่ตะกี้
มันก็บ่เจิงแหละแต่กี้นะ
ตะกี้มันบ่ได้เชื่อ
<coughs> ตะกี้มันสิเจิงหยังมันทำมาเจิงว่ามันเฒ่านี่
มันนั่นน่ะโยกว่าใดแถวนี้มันโยกว่าใด
มันโย
เที่ยวมาเก็บพ่ออยู่ตะกี้แกนี่ก็ไข่
มันโยออกมา
สิกินสิกินผักสดๆน้ำเขาเนี่ยนี่บ่ได้ดอกเขาว่าสิกินแจ่วกินหยังต้องลวกให้มันเปื่อย
มานะแม่มาหาลูกสาวกลางน่ะ
ทูจ้าก่อนทูจ้าให้เห็น
ถือ
ทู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 สวัสดีครับก่อนเห็นอะไรเห็น
ไปครับ
ครับเห็นจังไดครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเลย
บ่อยากเฮ็ดเด้ บ่อยากเฮ็ด
ปิ๊งปิ๊งค่ะปิ๊งปิ๊งอยู่มัน
บ่พอนะสิได้มามื้อใดนี่นะ
หืม
พอนะ
มื้ออื่น
มาเอิ้นบ่
ใช่ค่ะว่าอีทอดนะว่าวันอันนั้นพุ่นวันเสาร์
น่ะได้กระจูดเลยมื้อนี้
<coughs> จูดก็เก็บลูกมาเอิ้น
วันเสาร์อีทอดมันว่าเราก็อีทอดกับมานี่
มันเก็บอยู่เขาก็มา
อีทอดบักแพทนี่อีทอดบักแพท
บ่บ่ได้มื้ออื่นเหรอ นี่น่ะ
เออคุณนึงว่ามื้ออื่นคุณนึงว่า
อืม
เอาเขาสิยากบ่เขาก็เอายังหดเอาเลยเฮ้ย
วันเสาร์
อืมโฮดแล้วกะ
มีแปลงมีเปิงหดเอา
เพราะว่าสิมีรถ
เขาว่า สิเอายาพอมาสูตรข้างในบ่หม้องเราอัน
เอามาถูแต่มองเฮือนแน่ก็จะมาชันเพศอย่างนี้
หม้องหม้องเฮือนเจ้นะ
ฮะ
เอาไหม
เอาเฮือนเขาเองหั่นน่ะ
อืม
มองเฮานอนน่ะได้เฮือนเฮาหลังบ้านที่น้องแต่หั่นน่ะ
เดือนละโมง
บ่ว่าอยู่พุ่นนั่น
เอาไปเด้อ
เฮาเว้าอยู่พุ่น
เขาเจ้ากันนะสิมากว่าสูตรมา
อืม
ฮะ
เขาเจ้าสิม้างหม้องเราอันนั้นน่ะ
สิมากหรือสิเฮ็ดจั่งใดแล้วเขาก็สิสูตรคือกันแต่ว่า
อืม สูตรคือกันกับบ้านเฮาหั้นแหละ อืมมามื้ออื่นเนาะก็สิฮอด ค่ำฮอดเช้า
นี่กินบ่ข้าวน้ำหนอง
เอาเลย คนหลายแล้วยังอ่ะ
ฮ้วยหลายหั้นแหละ
ไปถึงเพื่อนอยู่
อืม
เขาจะมามาอย่างก็น้อยเองก็เนาะ
นอนอยู่คนแรกอยู่
อืม
ฮู้บ่เฮาได้ยินไผเนาะว่าเฮา
หน้า
เอาหยังล่ะลงไปเผาน่ะที่นอนเพิ่นบ่
พาอีแก๊ส
เสื้อเสื้อผ้าสูงแล้ว
เออ
เขาถิ่มตัว
อืมแม่นหั้นแหละ
หมดเนาะเดี๋ยวไว้ให้ยังคนกับบุอยู่เอาไว้อยู่ดอกก็เอาไว้
เก็บไว้ตั้งแต่อันนั้น
เอาไว้ตัวใหม่ไว้เบิ่ง
เออ
เอาไว้อยู่ตัวเราบุบักสูงอะไร
อืมเรือนน้อยก็เฮ็ดท่าเรียบร้อย
เสื้อก็เอาตัวหนูนี่ก็เอาไว้อยู่เสื้อ
ใส่ให้หน่อยที่ตาด้วย
อยู่ลุ่มพู้
ไว้
พู้
บ่เห็นดอก
ไป
บ่เห็นดอกแนมลงไปน่ะ
กลาง
มื้อแลงบ่นอนอยู่นี่บ่อีกบ่
มาเอิญก็สิเมื่อนอนบ่นอนบ่สิได้ซะนะ
อืม
เออบ่นอน
เอ้ามื้ออื่นว่าสิเมือเฮ็ดหยัง
มันกิน
ห่อข้าวต้มฮะว่ะ บ่แม่นติห่อข้าวต้มมื้ออื่น
เออ
กลางคืนแล้วสิออกมาพี้
เฮือนเจ้า เอาก็ขึ้นกับอยู่ผู้แล้วก็สิออกมานั่นไหลอีก
อ้าวบ่แม่นบุญ
ออกออกมาออกมาให้เขา
มันบ่แม่น
โอ๊ย
มาส่งส่ง
มื้อเช้าเพิ่นจังบุญน่ะ
<laughs> เจ้าต้องมานอนอยู่พี้
มาใครว่ามือบุญนะฮะก็มา
เออ
เมื่อไรก็มา
มื้ออื่นน่ะห่อข้าวต้มมื้อฮื้อบ่มื้อบุญนั่น
เออตอนไข่เขาออกหักออก
อืม
ที่วันที่
มา
อืม
เก้า
ขี่รถออกมากับลูกเขา
<coughs> เมื่อคืนเราบ่ได้มาหาอีกบ่
ฮะบ่เห็นคืน
<laughs>
บ่เห็นทั้งคนเต็มเนาะ
อีแม่นั่นเขาสิเว้าให้ฟังมือเผานั่น
อืม
เผาแล้วประมาณหกโมงแลงเขาก็เป็นไข่เนาะวางเพิ่นตายเด้อนะเอามือเอามือเอาเพิ่นออกป่านะเขาก็ไข่ เผาเพิ่นแล้วหกโมงแลงเขาก็เล่นไพ่กันเต็มอยู่ในแค่เจ้าของก็เขาอาบน้ำเจ้าของก็ท้องเสีย
อืม
อาบน้ำออกมาแล้วก็ปวดฉี่ก็กลับเข้าไปอีกพอกลับเข้าไปแล้วไปตีประตูห้องน้ำมันจนว่าเจ้าของขี่บ่สุดจะเดินคนทิ้งนี่บ่อุ้ยไหน เราคือสิถามว่ามึงกินยาหรอบ่
อืม
อืมของ
เพราะว่าเราอยู่แล้วก็กำกับเรื่องฉีดยากินยาน่ะนะ
ของเพิ่นห่วงเพิ่นเพิ่นห่วงผู้นี้นะ
กินแล้วของบ่ว่า
ลูกสาวคนกลางบ่
ก็เลยบอกว่าห้วยใหญ่เลยเด้อว่า
อืม
ใครคนใหญ่จ้ะ
เจ๊ดำเว้ย อันนี้ผู้กลาง
อันนี้คนที่สอง
เอออีตวนกับผู้ที่สาม
เออ
เอซี
<coughs> อืมยายมั่งน่ะได้แต่ลูกสาว
เบิด ปูละมาน
<coughs> กินได้กว่าเฮ้ย
อันแล้ว
ให้ย่ากินได้กว่า อ่ะมามาให้ย่ากินได้
ผู้ชายบ่
เฮ้ย
จะนอนใช่จ้ะ
นั่นนั่น ฝรั่งอยู่หน้าผู้แล้ว เขาก็นอนอยู่หน้าผู้แล้วเนาะ
เออ
จะนอนใช้มือแรง
แม่น
โอ้แม่สินอนเฮือนใดบุละมื้อแลงสินอนในอีทอนหรือสินอนใช้ดอกเบิ่งก่อน
<laughs> เฮือนหลายหลังโพด
มันไหลหลังโพดเบิ่งก่อน
<laughs>
อืมอืม
อืม
จากมาเอาดูกมาแล้วก็ไปป้าไว้แล้วงานบ่าวบอยจะงูมาพี่ต่อเนาะ
อืม
อืมโอ้เห็ดมันแล้วมันถั่วซะ
อืม
แล้วก็เห็นเลย
<coughs> เฮาได้ยินอัน แม่แท่นดอกว่าหลวงพ่อท่วงเพิ่นให้เพิ่นมาบวชสิบห้ามื้อเพิ่นว่า
ไผ
แม่บักแท่นบอกแม่บักแท่นเว้า
บอกอัน บอกให้แบบ
บอก
บอกหมอดาวนั่น
บอกพ่อบักบอกพ่อบักฮัมนี่แหละบอกบักดาวน่ะ
เออหันมาบอกที่หามือ
อืม เพิ่นท่วงเพิ่น เพิ่นเว้าซำนี้แหละ เฮาเห็นเฮายังเห็นบักดาวเขารดน้ำศพพ่อเฮายังน้ำตาเฮายังกามหน่วยโอ้สงสาร อืม
ต้องพบต้องเจอแล้วเนาะ
เอิ้นนะ
อืมโอ้ยโอ้ย
เอาเอากุมเห็ดกับเขานะ
อืม
อืม
โอ้โห อย่าพบอย่าเจออีก
อืมผมมาเดินได้มาได้สี่ แต่ว่าผู้นั้นผู้นี้ก็เป็น
<coughs>
ลอย มาลอย เมื่อมีนี่สิมันเมายา
มื้อเช้านี่เมื่ออั่น หยาดน้ำบ่
นี่ได้เออสมมุตินะ
มื้ออื่นวันศีลได้เนาะ
เออมื้ออื่นก็วันกิน มื้อหนึ่งเมื่ออีก
มื้ออื่นวันศีลแต่สิเมื่อน้องแตะหรือเมื่อน้ำมง น้องแตะก็ยังพอมีแหละ เมื่อน้ำมงแตะบ่
เออ
สะดวกใส่ก็ไปหั่น
โอ้มามานั่ง
ไก่น้ำโม
มัมมัม
น้ำโมงมันไก่
อืม
น้ำโมง
อืมแล้วแต่
เอา
ใจก็ฮอดเบิด
เอา
เฮ้ย
<coughs> บ่เขาใส่สิได้ใส่ถาดอยู่บ่หรือจั่งใด หรือใส่แต่เฮือนน้อยไว้จนสามปีพุ
สามปีกับสามเดือนเดือนสามจังเหตุเดือนสาม
ใส่เฮือนน้อยไว้อยู่หั่นบ่
เงินหน่อยไว้จนสามปี
อ๋
สามปีเราเห็นบุญบ่
สามปีแล้วก็สามเดือนเดือนโตโตโตสามให้มันมีมีไปเดือนโตสามนะเฮาเขาจังแจก้
อ โอ โดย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 เออธรรมเนียมเนาะประเพณี อืม
มันมันมันบ่แม่นของเจ็บของปวด
มีแต่มาสังฆทานใส่อันน้องเฮือนน้อยไว้
โอ้อยู่ดีนะสบายนะกลัวครอบครัวมัน
ถอนดูก อันนี้พอมาสูตรสังฆทานเขาเฮือนน้อยไว้
โอ้ย
<coughs> โอ้ว่าสิเอามะเขือออกมาให้ลืม
เอาหยังอีกวันนี้ ฮะ
แสดงว่าเขาเขาจะไปฝุ่นที่แมลงลูกเต็งกันเนาะ
เอาหยังอีก
เฮ้ย
ลูกชายเขามาเลย
คนทึบๆห่านใครคือกระทามสี่ห่านละเดียวนี่นั่น
ตาก็สิไปฝุ่นเลยเนาะ
บื้อ
เออเล่นของเล่นโอ้ยอี
ใครเล่นยังสิพากันไก่
ไฮโลกับบ่แม่นซองแล้วบ่ปานนี้นะ
น้อยๆคอยนั่นเขาก็บ่กิน มาฮอด
อืม
อ่ะข้าวปวดที่หินบ่
ขึ้นแล้วบ่ทันได้ลง
จักปีเนาะ
<coughs>
สิบแล้วสิบเอ็ดสิเขาแล้วนี่
ใหญ่บ่เป็นคนน้อย
หามเอ้ย มาหยากินแน่
คนน้อยๆ
หาหยากินแน่
คนบ่มากิน
เด้อน่ะๆๆๆเฮ้ยสั่งเด
คนบ่อันนั้นเว้ย
อื้ ม
เด้อน่ะเอาไข่นั่นมาให้หยากินน่ะ
เอาไข่ไป
เอาไข่มาให้หยากินแหน่ไหม
แต่ไข่นะนี่อย่าปากเรื่องสิจับ เต็งมากเกี่ยวมากมือมันก็อีกเลย
แม่นได้สิจักตัวไข่
เบิ่งเอง
เอามาลูกเอามา
เกี่ยวหนูเองนะเบิ่งหอยนะ
เออเสียดได้นะ เฮ็ดได้ได้อะน่ะเฮ็ดได้ได้เอามาน่ะ
ตามโน้ตบัตวิธีอะ
เป็นคนบ่ขี้ถี่แต่เก่า
เฮิงได้อยู่กับเฮามัน เฮิงได้อยู่กับ
ตะกี้น่ะก็บ่ขี้ถี่
บ่เลี้ยว
แล้วจะมีเผือมาหอน
น่ะใส่จักเม็ดอาโก ย
ยิ้มยิ้มยิ้มงามยิ้มงาม
เอา จับเอาลูก ย่าบ่เอาแล้ว
ยิ้มงาม
สองคนบ่มา
มาสามทั้งพ่อเป็นลูกสาวคนหนึ่งคนโตน่ะไปฝึกงานแล้ว
อึบ อืมโธ่โอ้ยบักหมามึงเอ้ย
คนโตน่ะบ่ได้มานำ
ปีแล้วก็
สิบแปดอีกคนโตน่ะ
บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้ พอพอ
เออเพิ่นขึ้นมาตั้งแต่พ่อใหญ่เสีย
จอยนะจอยเบิดผัวเบิดเมียตะกี้นี่พี่อ้ายบ่ได้จอยปานนี้บัดจอยเขาเจ้าเฮ็ดงานหลาย
โอ้เฮาก็ถูกเนาะเฮ็ดงาน
บ่จ่อยแนวใด
ถูกเวี
ซุมื้อ
บ่ได้กินได้หยาเนาะ
ยกถูกงาน
อืม
ถูก
เฮ็ดงานบ่ได้อยู่ได้เซา
เฮ็ดหยัง
ต้องบ่เฮ็ดบ่บ่ได้
งานก่อสร้าง
เออ
<coughs> ใครแต่อยู่พุ่นน่ะมีงานทุกมื้อ
เฮ็ดแต่ช่วงนี้บ่มีงานเฮ็ดเด้พอเพิ่นก็ได้ไปอยู่พอเพิ่นก็ได้เฮ็ดไปเรื่อยๆเขาไปเฮ็ดไก่
อืม พี่
เฮ็ด
เขาไปนอนเฮ็ด
ผมหงอกเลย
เฮ็ดงานตลอดปีตลอดแล้ง
เฮ็ดตลอด
ผมหงอกแล้วเธออะไร
งอกละได้ผมน่ะ
โอ้ยมันยอมเทื่อที่สองมันยังขึ้นอีกอยู่นี่เห็นบ่
เฮ้ยมึงบ่ต้องง้อมเฮ้ยมึงปาไว้แบบโกนโพนโลด
นี่นะนางเขาเอื้อยนี่
อืมย้อมคือกัน
เขาเอื้อยปันฟ้ามันก็ขาวกบโถนอยู่
แม่น
แถมคัน
ยืออยู่อายุจักปีเลยเดี๋ยวนี้เอื้อย
คัน บ่ฮู้
เอื้อยมันลื่นกันเท่าไหร่
มึงดูนะเอาไม้หาป้อนได้นั่นน่ะ
เจ็ดปี
ฮะ
เจ็ด
เจ็ดปีจะได้น้อง
เออ
อ่าแต่คือห่าง
ไผ
เอากัน
เฮากับยายดำเจ็ดปี
กับยายดา
ดำก็ห้าสิบกว่า ห้าสิบสองห้าสิบสามบ่
อืมห้าสิบสองอันนี้นะห้าสิบสามอันนี้นะ
แน่กะไล่มึงดูอ่ะ ห้าสิบสองลบออกเจ็ด
จักจัก
เหลือเท่าไหร่วะ
พุ่นละกับพี่พุ่นละกับชวดเขาเกิดพี่ชวดป่ะ
แต่เฮาปีมาลงเด้อ
ห้าสิบสองห้าสิบสองห้าสิบเอ็ดห้าสิบ
มีมาลงบ่
อืม
สี่สิบเก้าสี่สิบแปด สี่สิบเจ็ด
ปีมาลงผัวก็ปีมาลง
สี่สิบเจ็ด
ผัวก็วันพฤหัสเมียก็
แม่
สี่สิบเจ็ด
มาวันพฤหัส
อ่ะไล่แล้วครับมาลื่นเจ็ดปี
เยอะ
เออแต่คนละเดือน
สี่
เอ้าอันนั้นแล้วจะปีสะ
เท่านั้น
อีดำนะหาสิบสองเอามาลื่นเจ็ดปีก็ไล่ลง
แม่นั่นน้ำล้างเหล้าบ่แม่
โอ้หาสิบสามคุณนะลืนเขาลืนเขาปีหนึ่ง
แน่ ก็ยายจอนั้นก่อน
อืม
อ่ะ
คุณแล้วก็มาสวดเนาะ เขาสวด
<coughs> เจ้าลื่นอีดำปีหนึ่ง
มันก็ปีหนึ่ง
อืม อีขั้นอีต่วนก็ประมาณอีต่วนประมาณสี่สิบสี่
สิอยู่ประมาณนี้
สี่สิบสามสี่สิบสี่
ยังเห็ดอะไรลูกนะ
เหี่ยวเบิดก็จะมาให้มึงทอน
แม่อายสี่สิบเจ็ด
แล้วจะเปิดอ่ะนะ
ดูคน
เฮาน่ะสามสิบหกไม่เฮาป้อนเฮ้ยถิ่มสภาพมือเฮาแล้วก็ <laughs> เอ้ยหำเอ้ย
ทำหน่อยๆเอ้ยบ่
นี่ได้
<coughs>
อืมไหวเปิดที่ตำ
เป็นยังไง
เฮาก็สามสิบหกเต็ม
เออ
ปีหน้าก็สามสิบเจ็ดเฮาก็ได้
อืม
โอ้ยคนน่ะเฒ่าไวดีรอ อืม
เอา
เฒ่าไวตายไว
เอาค่ะนะเอานะ
บ่ทันตายได้เฮา
อ่า
ผู้ร้อยปี
บางทีทรมานเจ้าของมึง
ลิ้นขี่จะคล้องแล้วเจ้า
อีเมญาที่สว่างเรายังบ่ทันได้ดินได้ละแปดสิบปลายอ่ะ
ถูกแล้วยังแข็งแห้งได้
อืม
คนอยู่บ้านนั่น ร้อยกว่าแล้ว
พากันกินข้าวกับหยังเนี่ยสุ
ก็ยังแข็งแรงเลยยังกินข้าวก็ต้องมาหุงเฉย
พากินข้าวกับหยัง
เนี่ยกิน
เลย
ยังอยู่นั่งกินนะ
กินกันอย่างแหละ ไปซื้อกันเลย
เฮาลืมเอามะเขือมาให้เขาจะเอามะเขือมาให้เนียน เก็บในต้นแหน่กับมันอยู่ในตู้เย็นหั่นแหน่ดีเอามาอีกแล้วนะ
เอามาจากอ่ะเอามาจากอ่ะ
จะ
บ่มีสามดอก
จักโมงมาหอดเฮ้ย
ไปเอาไหม
ที่ประมาณเกือบบ่ายสามนั่นแหละ
ไปเอาไหม
เอ
ที่สองครึ่งครึ่งนั่นแหละ
อ
นี่สติมันไกลกว่าบ่
เออเออเออ
มันบอกใกล้ดอกมาฮอดอันนี้นั่งรถมาฮอดอันมุกดาหารนี่นะมันสิบโมง
อุ้ย
เพื่อเขาสิมาเห็นเรื่องใบขาวของเขาแล้วก็มานั่งทารถก็เป็นชั่วโมงพอขามมาทั้งนี้ก็มานั่งทานั่งอันนี้ก็เป็นชั่วโมง
เออ อืม ไม่ใช่
มาจากมือค่ะ
ด่าน
ก็นี่ละนี่สามเอ็ดนี่ละ
เฮ็ดได้
หก
อันที่ปะ
หกมื้อทั้งมื้อมาเขาเหยียบมาให้นะสามมื้อแล้วมาต่ออีกอยู่สวรรค์นี่สามมื้อพอดีหกมื้อทั้งมื้อมานี่
อ่าเพิ่นน่ะ
พอดีพอดีแล้วงาน
หัวน่ะ เรื่องงานกับกลับ
แม่น
บ่กลับจังได๋งัวเฮาไผสิเบิ่งเฮา
เพื่อนน่ะหลอกไว้ให้เขามาเบิ่งให้ให้อาให้อาให้พี่น้องทั้ง
หัวเป็นเด้
งัวเอาขังคอกไว้ให้ป้ามาเอาเครื่องให้กินเอาน้ำเอาเครื่องให้กินให้
จักโตเฮ้ย
อืม
เจ็ด
เอาบ่มีผู้อยู่
หัวใหญ่นี่
เออแต่รุ่นใหญ่นะมันหมดแล้วล่ะแม่งสองโตรุ่นใหญ่มันแต่รุ่นรุ่นปีกัวปีกัว
อืม อืมอืมอืมเอา มาหอมแก้มลูกสาวนะแม่นะพาลูกสาวมาหานะ นะลูกสาวนั่งอยู่นะหอมแก้มไว้ไว้ลูก
นี่
ไปหอมแก้มลูกสาวนะไว้
หอมแก้มนี่
หอมวะหอมวะ
เอาเงี้ยแก้มไปหอมด้วยนะเอ้ย กูสั่งมึงเลยครับเว้ย
เอาไปเด้อไปเด้อ
อันนี้
อ่ะเอาเงี้ยแก้มไปหอมหอมด้วย เออ จักผู้ใดบอกเคยเห็นเขาก็หอม
พี่ดำบ่อยหอม
โอ้ยเอามาหอมแก้มยาหน่อยนี่ ดูไปหอมอีกเดี๋ยวพี่น้องพี่พี่หอมแก้มยานี่เอาเอามาหอม อุ้ยหามเอ้ยกูสั่งมึงเด้
ไปหอมอีกไปหอมคนนั้นอีก
โอ้ยมันน่ะมามาแก้วน่ะสิเจ็บมามันสิลง
จะแม่นซาด
ไปหอมไปหอมแก้มคนนั้นอีกไปหอมแก้มคนนั้น
อืมอืม อืม อืมอืม
อ่ะอ่ะไปหอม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 เดี๋ยวมากิน
เชิญเชิญ
พอม่วนน้ำเนาะโอ้ย
โอ้ยติงกเอากับพออยู่นะมันก็อยู่เพิ่มเติมได้กับเฮา
อืม ว่ามันส
ว่าเป็นอักอักอักิอัก
ไหายสีห้อง
เขาเห็น รู้มีแต่กี่ดิน
คนปีป่าย
อะดมดมไปหอมหอมแก้ม
เออเออ โอ้ยเขาบ่เอาขี้กระปูนวดใส่แก้มเขาหน่อยเนาะหอมหมดสุกคนอะลีนี่
โอ้ยหัวผมโอ้ยมันจะสั่งเฮ้ยเนื้อเหี่ยว
อะดมหอมอีกหอมอีกลูก
เนื้อนะเนื้อนะ อือโอ้ย
เขาไม่ยาเขาไม่ยาเขาไม่ยา
อืมอืม อืม เอ้ยเอาเอามาหอมพี่ หอมหอม หอม
เบิ่งเหือเพิ่นเพิ่นฮอด
นี่มาหอมพี่นี่นี่นี่
เบิ่งเหือ เบิ่งเหือ
คุณไปหอม
ลาเอ้ยลา
โอ
หอมยาไว้นี่
้ย
นี่มาหอมนี่มาหอมนี่
หอมยานี่ไปหอมไปหอมแก้มไปไว้หอมหอม
เออ อืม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 
หอม
พี่ได้สิมาหอมขอพี่ผู้หอมหญ้าเถ่าพี่
พี่หอมนี่หอมนี่ลูกหอมนี่ หอมนี่โอ้ยสั่ง้เด้เถ่าเอ้ย
โอ ย จะแม่นสะอาดอืม
ไปเห็นเฮ้ย เอาเฮา ไอ้ใครลูก เอ้ยเอ้ยเสียงหันใจบุกบุกลูกเมื่อยแล้วสู้พ่อแล้ว
อย่างสิเงียบ อีหลีดไปใส่วะ
เราไปเฮ็ดงานได้จักเดือน
นี่เมื่อว่า
บ่นอนเขาบ่ฮะ
เราไปได้จักเดือนไปเฮ็ดงาน
บ่บ่บ่นอนลอยนี่แหละ
โอ้แล้วหาก็ไปได้เดือนเดือนไป
อันอะไร
บ่นอนลอยหน่อย
เองบอก
อ๋อย
บางหลังบุญมันโพูดนี่ได้
เอาเว้นนะบ่นอนผู้ช่วงคืนนี่
อืมอืม
เอ้ยเอามาให้อีแควกันโอ้ยยังจ้าเด้
อืมอืม
แต่อยู่เฮือนน่ะเราเป็นโรคซึมเศร้าอยู่แล้ว
เป็น